ฮัลโหล สวัสดีเจ้า กราบสวัสดี FC น้องจินดาทุกๆ ท่านนะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้เวลาประมาณบ่ายโมงป๋าย 2 โมงเนี่ย ก่ำลังเดี๋ยวจะไปเซาะหมวกเซาะเอยก่อนนะเจ้า เซาะน้ำคุก่อน <laughs> จะปาไปเก็บหอย วันนี้นะเจ้า ปะก่ำลังเยียะนากั๋นอยู่ตังลุ่มปะ บ่ฮู้ว่าอยู่ตี้นี่นะหันก่อ บ่าเดี่ยวนี้อยู่หน้าบ้านน้องจินดานี่นะเจ้า ก็เดี๋ยวจะปาไปเก็บหอย แล้วก็จะเก็บบรรยากาศมาหื้อผ่อว่าเฮาจะได้หอยนักน้อยมากใดนะเจ้า จะใดก็ฝากติดต๋ามตวยเด้อ เดี๋ยวไปแอ่วโต้งตวยกั๋นนะเจ้า
โอ้ เขาอยู่ที่แบบนี้เหรอ เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมคะ
เห็นไหม อ๋อ มีตึงไข่ มีตึงหอย โอเค ยอบเลย เอาละ มดแดงไฟขบ โอ้ เอ๊ะ ถึงเวลาน้องจินดาจะลง ลงละ ละ ละ มดแดงไฟขบ ได้ใส่ถุงกับอก เดี๋ยวลงไปเก็บหื้อผ่อ เลิกอยู่เหมือนกั๋นนะเจ้า นี่ ได้แล้ว <laughs> ได้กำสองกั๋นเด้อ เก็บกำได้กำสองกั๋นเด้อ อ๋อ บ่ได้สูบเกือบอกมานะเจ้า ก็ประมาณนี้ละ นาเปิ้นก่ำลังอันนี้ มันหลุมหน่อย นี่ น่าหันเนาะ นี่ล่ะ น่าตึงหอยขม น่าตึงหอยเชอรี่นะเจ้า หอยเชอรี่ ขอยืมกำน้องจอย เดี๋ยวจะถ่ายหื้อผ่อ อันนี้ไข่มันนี่ หันก่อเนี่ย สีชมพูชมพูเนี่ยเจ้า นี่ ลงทุนขนาดนะ ประเด็นนะ มาถ่ายบรรยากาศ <laughs> วิธีการเก็บหอย <laughs> หื้อผ่อนะเจ้า มาลองนาเปิ้น อันเปิ้นอะหยังก่อ เอิ้นหาว่าเก็บของเปิ้น แล้วไปเก็บหอยเปิ้นไปหื้อเสี้ยงเด้อ เปิ้นจะเอาอันกิ๋นข้าวอยู่อีหรอ เขาทำโมย
บรรยากาศก๋างโต้งช่วงเวลานี้ก็จะประมาณนี้นะเจ้า เปิ้นก่ำลังเตียกก่ำลังไถนะเจ้า หื้อนามัน หื้อมันเน่าเนาะ นะเจ้า ก็เดี๋ยวเปิ้นก็จะปลูกละ มีตึงปลูก มีตึงหว่านนะเจ้า ตังเพนะ ตังใดเปิ้นนี่หยังอย่างใดก็ลองเอิ้นจินดามาเด้อว่า เออ ตังแม่แตงเพเปิ้นปลูกเอานะ ตังแม่ริมเพเปิ้นหว่านเอานะ นะ ทักทายกั๋นมาได้นะเจ้า อันนี้ตังจ๋อมตองเด้อ มีตึงหว่าน มีตึงปลูกนะเจ้า ส่วนเฮาสองคนกะ <laughs> ชอบเก็บหอย <laughs> ไปเรื่อยๆ นะเจ้า ร้อยนะเจ้า ไปเก็บกั๋นมาแล้วหอย อ้อ <laughs> น้ำท่วมเรียบร้อยนะเจ้า ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเฮาจะไปเยียะหยังกิ๋น ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายหื้อผ่อเด้อ สำหรับวันนี้จะใดกะ ไปอี้ก่อนนะเจ้า บ๊ายบาย